พรรคการเมืองเนี่ยมีนโยบายในการจัดการภัยพิบัติจากธรรมชาติโดยชุมชนท้องถิ่นระดับตำบลหรือหมู่บ้านเนี่ยหรือไม่ ถ้ามีนะครับกลไกเป็นอย่างไร
ถ้าชุมชนมีการตื่นตัว
กลับ
ชุมชนมีสิทธิ์นะครับการที่ผู้แทนภาคประชาชนมีความคิดเช่นนี้ได้เห็นแสงนะครับ
ตรงนี้ก็ประทับใจมากที่ได้ถามแล้วก็บอกว่าชุมชนมีส่วนร่วมยังไง
ดิฉันมีบทเรียนที่ผ่านมาที่พรรคการเมืองตั้ง4พรรคต่อไปจริงๆแล้วพรรคเล็กๆน่าจะขึ้นมาเป็นพรรคใหญ่2พรรคด้วยซ้ำไปเพราะอย่างน้อยที่สุดท่านมีนโยบายตรงนี้อยู่บ้างมองเห็นถึงสิทธิชุมชนอยู่บ้างแต่2พรรคใหญ่ๆค่อนข้างจะไม่มองเห็นเลยไม่ได้พูดถึงเลย
การกระจายอำนาจนั้นเป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศไทย รวมทั้งปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยด้วย
ค่ะ
ผมอยากถามพรรคของท่านนั้น มีนโยบายให้คนทั้งประเทศได้เข้าใจ หรือยอมรับกับแนวคิดการกระจายอำนาจสู่รูปแบบการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
การกระจายอำนาจผมเห็นด้วย
กลับ
นะครับ การปกครองพิเศษนโยบายของพรรคผมก็เห็นด้วย
กลับ
แต่ของผมนั้นเพียงชั่วคราวเมื่อเหตุการณ์สงบเราก็กระจายอำนาจให้แก่ชาวบ้าน
กลับ
ทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ
กลับขอบคุณครับ
วันนี้ประเทศไทยถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปโดยการโละภูมิภาคออกไป
ตรงนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประกาศเป็นนโยบาย ว่าจะต้องจัดการในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้ด้วยเขตการปกครองพิเศษ
อย่าเพิ่งหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เป็นคำพูดที่คิดว่าเสนอแล้วไม่ต้องรับผิดชอบนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆว่าประชาธิปัตย์เป็นเจ้าพ่อของการกระจายอำนาจแน่นอนนะครับ
อยากจะ ถามนักการเมืองค่ะว่าที่ตอบมาเมื่อตะกี้เนี่ย คุณทำได้จริงหรือไม่ และจะทำเมื่อไหร่คะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีสัญจรที่ thaipds ร่วมกับภาคประชาชนจัดขึ้นนะคะพบกับเราสองคนคุณพินโยไตรสุริยธรรมาและดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยนะคะวันนี้เป็นเวทีที่4แล้วนะคะคุณพินโยที่เราสัญจรมาภาคใต้หลังจากที่ไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพไปขอนแก่นฟังเสียงประชาชนมาเท่ากับว่าครบทุกภาคแล้วนะคะ
กลับมาเก็บตกภาคสุดท้ายที่เขาว่าร้อนแรงที่สุดครับคือภาคใต้ครับ
ค่ะที่ผ่านมานะคะเวทีสัญจร เสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยเราหวังที่อยากจะฟังเสียงของประชาชนเสียงของเครือข่ายเสียงของนักการเมืองนะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรในช่วงก่อนถึงการเลือกตั้งภาคประชาชนที่ผ่านมาก็สะท้อนปัญหาหลายเรื่องนะคะ
ครับวันนี้มีใครมาบ้างฮะภาคประชาชน
ค่ะมีภาคประชาชนที่มาร่วมตั้งคำถามในวันนี้นะคะจากหลายเครือข่ายค่ะขอแนะนำเครือข่ายด้านการจัดการภัยพิบัติเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชนเครือข่ายด้านการจัดการทรัพยากรชายฝั่งทะเลด้านสิทธิชุมชนด้านนโยบายแผนพัฒนาภาคใต้และเครือข่าย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางด้านนี้ค่ะ
ครับส่วนทางด้านซ้ายมือครับต้องทำเสียงเข้มๆหน่อยครับเพราะท่านเป็นนักการเมืองครับแนะนำกันมาหลายภาคปกติจะแนะนำตามความหล่อฮะมาภาคใต้ขอเปลี่ยนเป็นแนะนำตามความเข้มฮะ จากเข้มมากที่สุดฮะคุณถาวรเสนเนียมจากประชาธิปัตย์ครับเสียงปรบมือหน่อยครับ มาภาคใต้ต้องบิ้วกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ท่านต่อไปครับเข้มรองลงมาฮะคุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยจากพรรคเพื่อไทยครับ ท่านที่3คุณอารีเพ็ญอุตรสินจากพรรคมาตุภูมิครับ และท่านสุดท้ายครับคุณหมอแวมาฮาดีแวดาโอจากพรรคแทนคุณแผ่นดิน4ท่านครับ
สำหรับรูปแบบของเวทีสัญจรนะคะก็คือเราจะได้มีคำถามจากทางภาคประชาชนที่ก่อนหน้านี้ทางเครือข่ายมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ตกผลึกถึงปัญหาต่างๆเป็นแบบนี้ค่ะทั้ง3ภาคภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับทีนี้ภาคประชาชนมีเวลาถามประมาณ1นาทีฮะถ้าถามยาวคุณปวีณมัยก็จะเดินไปหยิกมือเหมือนเดิมฮะส่วนภาคการเมืองเรามี8นาที4ท่านหาร2หารไปหาร4ฮะตกลงก็เหลือคนละประมาณ2นาทีฮะถ้าตอบเกิน2คุณปวีณมัยก็เดินไปหยิกมือฮะถ้ายังหยิกไม่หายผมก็จะช่วยหยิกด้วยครับให้อยู่กันประมาณ2นาทีจะได้ตอบกันไปตอบกันมาเวทีไปเร็วขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าวันนี้นะคะประเด็น5คำถามของเราจากภาคประชาชนนะคะไปดูประเด็นแรกค่ะทางภาคประชาชนตั้งคำถามถึงเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในช่วงหลังนะคะมีความถี่และมีความรุนแรงแล้วก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทั้งเรื่องการเตือนภัยแล้วก็การฟื้นฟูหลังจากนี้ค่ะภาคประชาชนบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เห็นแนวทางที่ชัดเจนของการจัดการกับปัญหาภัยพิบัตินะคะไปติดตามกันค่ะ
แม้จะผ่านมานานกว่า 2 เดือนแต่พวงแก้วแสงสีจันทร์และลูกวัย 2 เดือนเศษพร้อมกับครอบครัวยังคงต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกดินโคลนถล่มเพราะกระบวนการฟื้นฟูภัยพิบัติจากภาครัฐยังคงติดขัดเงื่อนไขเรื่องที่ดินและคำสั่งทุบทำลายบ้านเดิมทิ้ง ไม่แตกต่างจากบ้านของวันนีทิพกุลที่แม้บ้านจะได้รับความเสียหายทั้งหลังแต่มาจนถึงวันนี้เธอก็ยังไม่มีที่อยู่อาศัยแม้แต่บ้านพักชั่วคราว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพื้นที่ภาคใต้ประสบกับภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง ปี 2547 6 จังหวัดภาคใต้ริมฝั่งอันดามันได้รับความเสียหายจากคลื่นยักษ์สึนามิ มีผู้เสียชีวิตกว่า 5,000 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน และสูญหายอีกกว่า 2,000 คน ปลายปี 2553 พายุดิเปรสชันขึ้นฝั่งภาคใต้ตอนล่าง สร้างความสูญเสียรุนแรงในหลายจังหวัด แม้กระทั่งในพื้นที่ที่ไม่เคยต้องเสี่ยงกับลมพายุอย่างอ่าวปัตตานี ขณะที่ต้นปีนี้เกิดภัยพิบัติทั้งน้ำท่วมและดินถล่ม โดยเฉพาะในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และกระบี่ ความเสียหายครั้งนี้เกิดขึ้นจากฝนนอกฤดูที่ไม่เคยปรากฏในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นฤดูร้อน ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีฝนตกหนักและเกิดภัยพิบัติขึ้นซ้ำอีก จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดนโยบายด้านนี้ให้ชัดเจน ภัยธรรมชาติทุกครั้งที่ผ่านมากลายเป็นภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายรุนแรง เพราะขาดประสิทธิภาพในการเตือนภัย และระบบการจัดการในสถานการณ์วิกฤต ภัยพิบัติครั้งล่าสุดของภาคใต้ยังคงรอคอยการฟื้นฟู แต่สำหรับภัยพิบัติธรรมชาติครั้งต่อไป ระบบการเตือนภัยและแนวทางการจัดการ คือสิ่งที่ต้องการความชัดเจน ก่อนที่จะเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ในลักษณะเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขอเชิญทางพี่ไมตรีจงไกรจักรจากเครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองได้ตั้งคำถามนี้จากตัวแทนพรรคการเมืองค่ะ
คือผมคิดว่าจากภัยพิบัติเนี่ย สิ่งแรกก็คือว่าเกิดขึ้นที่ไหนมีคนตายที่นั่น อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า ทุกชุมชนเนี่ยที่รัฐมีนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วพอเกิดภัยพิบัติใครไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและนโยบายเองเนี่ยจริงๆก็มีระบบการจัดการอยู่แต่อาจจะมีการจัดการที่ไม่ตรงไม่ถูกต้องทีนี้มีคำถามว่า ตามที่มีพรบการจัดการภัยพิบัติ 2550 เนี่ยพรรคการเมืองมีกลไกในการบริหารการจัดการอย่างไรอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองครับ พรรคการเมืองเนี่ยมีนโยบายในการจัดการภัยพิบัติจากธรรมชาติโดยชุมชนท้องถิ่นระดับตำบลหรือหมู่บ้านเนี่ยหรือไม่ ถ้ามีนะครับกลไกเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะก็เป็นสองคำถามสำคัญ
ครับเรื่องนี้เอาเข้มมากที่สุดตอบก่อนครับคุณถาวรเชิญครับ
ครับ ท่านพี่น้อง ผู้ฟังผู้ชมทางบ้านและที่อยู่ในห้องส่งนี้นะครับ การจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งออกมาผ่านการ เห็นชอบของที่ประชุมรัฐสภาแล้วนะครับการจัดการอย่างแรกก็คือการจัดให้มีคณะกรรมการระดับชาติที่มีนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบบริหารราชการสูงสุดเป็นประธานคณะกรรมการนอกจากนั้นก็จะเอาผู้แทนจากกระทรวงทุกกระทรวงมานั่งทำงาน พอถึงระดับจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัด มีคณะกรรมการระดับจังหวัดแล้วก็มีคณะกรรมการระดับอำเภอระดับจังหวัดก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานระดับอำเภอก็จะมีนายอำเภอเป็นประธานส่วนระดับท้องถิ่นก็มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะทำหน้าที่เป็นประธานเพราะบุคคลทั้ง3ระดับลงถึงนายกรัฐมนตรีจะอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลแก้ไขส่วนประสิทธิภาพของการแก้ไขปัญหาการจัดการไม่ว่าจะแผนเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุขณะเกิดเหตุหรือแผนแก้ไขฟื้นฟูและดูแลในขณะเกิดเหตุอยู่ที่ประสิทธิภาพของนักการเมืองท้องถิ่นหรือนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณ